สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง First Play ครับ กุมภาพันธ์น่าจะเป็นเดือนที่เดือดจริงๆนะ มีเกมต่อคิวรอปล่อยกันออกมาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นก็คือ Wild Hearts เกมแอคชั่น อาร์ พี จี จากผู้พัฒนา Koei Tecmo Team Omega Force ซึ่งพอได้ยินชื่อเนี่ย เราน่าจะร้องอ๋อจากหลายๆเกมของเขาอย่างเช่น Dynasty Warrior แต่ผมแอบมาสะดุดตรงชื่อผู้จัดจำหน่าย อี เอ Original เห็นแล้วขนลุกนะครับ ลุกไปในทางที่ไม่ดีนะ เกมดีๆเนี่ยมาอยู่ในมือ อี เอ แล้วพานจะพาไปในทางเสียหายซะเยอะ ตัวเกมนั้นแค่เห็นแวบแรกก็รู้สึกเลยว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Monster Hunter ของ Capcom ในท้องตลาดผมว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าเดียวแล้วนะครับ ที่มีเกมซึ่งเป็นธีมประเภทนี้ วันนี้ผมมี เจ็ด ข้อน่าสนใจของตัวเกม Wild Hearts เรามาดูกันครับว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะทำให้มันมีดีพอจนสามารถแย่งเหล่า hunter จากมอนฮันไปเป็นลูกค้าได้บ้างหรือเปล่า เนื้อเรื่องคร่าวๆกล่าวถึงดินแดนอาซูมาที่อยู่มาวันหนึ่งก็โดนสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ที่เรียกกันว่าเคโมโนออกอาละวาดสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว เราในฐานะ hunter ผู้ซึ่งครอบครองเทคโนโลยีโบราณที่มีชื่อว่าคาราคุริต้องออกมารวมกลุ่มกันต่อกรกับสัตว์ร้ายเหล่านั้น เนื้อหาหลักดูจะไม่ใช่ส่วนสำคัญที่เขาโฟกัสเท่าไหร่นะครับ คือดูแล้วก็เหมือนมีเอาไว้ประกอบตัวเกมกันหน่อย แบบว่าไม่ใช่เล่นโดยไร้เนื้อเรื่องหลักกันเลย ก็ต้องมาดูกันต่อไปครับ ว่าเขาจะวางเรื่องให้ลึกกว่าที่ให้ข้อมูลกันมาขนาดไหน ทางผู้พัฒนาอธิบายว่าดินแดนอาซูมานั้นเป็นโลกแฟนตาซี ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากยุคศักดินาของญี่ปุ่นหรือว่าญี่ปุ่นยุคกลาง พื้นที่จะถูกแบ่งออกเป็นสี่โซน ซึ่งเป็นตัวแทนของฤดูกาลทั้งสี่ ตัวอย่างหลายๆอันค่อนข้างจะโชว์พื้นที่ที่เรียกว่าเนินเขาฮานากาซุมิ ที่มีลักษณะเป็นฤดูใบไม้ผลิ มีทุ่งดอกไม้พร้อมป่าหลากหลายสีสัน ดูจากหลายๆตัวอย่างพื้นที่นั้นให้บรรยากาศเหมือน Ghost of Tsushima เลยครับ กว้างขวางสวยงามแล้วก็มีรายละเอียดใช้ได้เลยนะ ส่วนของพื้นที่อื่นๆนั้นไม่มีข้อมูลเปิดเผยมากนัก แต่ผมมองว่าคาดหวังได้พอสมควรเลยครับ ศัตรูตัวหลักของเรานั้นคือสัตว์ร้ายตัวใหญ่ยักษ์ที่ในเกมนั้นเรียกว่าเคโมโนะ ซึ่งเป็นสัตว์ที่เราเห็นกันจริงๆทั่วไปผสมผสานเข้ากับพลังของธรรมชาติ ตัวอย่างเช่นลาวาแบ็ก กอริลลาที่มีพลังไฟลาวา คิงทัส หมูป่าเขี้ยวใหญ่ที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยรากไม้ หรือกับตัวอย่างล่าสุด Golden Tempest เสือเขี้ยวดาบตัวยักษ์ที่มีขนยาวออกมาเหมือนไม้เลื้อยมาพร้อมกับพลังธาตุลม ส่วนของมอนสเตอร์ที่เราต้องต่อสู้ด้วยนี่ดูว้าวเลยนะครับ ผมติดใจที่ไซส์ของมันนี่แหละ ดูใหญ่ชนิดที่เรียกว่าเต็มจอทำเอาตัวละครของเราตัวเล็กไปเลย ความน่ากังวลก็คือเขาจะมีมาให้เราสู้กันเยอะแค่ไหน เพราะถ้าดูข้อมูลจากหน้าเว็บไซต์ตอนนี้เนี่ยมันมีสัตว์อยู่สิบชนิดเองครับ เรียกได้ว่าจำนวนยังห่างชั้นกับมอนฮันเยอะ Wild Hearts นั้นมีอาวุธให้เลือกทั้งหมด แปด ชนิด ตั้งแต่ดาบคาตานะคารากุริที่มีลักษณะเหมือนดาบซามูไร แต่มีความสามารถฟันยืดออกไปเป็นการโจมตีคล้ายแส้ ร่มวากาสะที่มีใบมีดติดอยู่รอบๆ นอกจากนี้ก็ยังมีกรงเล็บ ธนู ปืนใหญ่ ดาบใหญ่ ค้อน รวมถึงกระบองยาว สำหรับชุดเกราะนั้นยังไม่มีข้อมูลมากนัก หน้าเว็บไซต์เองก็ยังไม่มีการอัปเดต เท่าที่สังเกตดูจากหลายๆตัวอย่างเนี่ย ส่วนมากจะเป็นชุดเกราะนักรบสไตล์ญี่ปุ่น ด้วยความที่ข้อมูลยังน้อยอยู่แบบนี้เนี่ยทำให้เรื่องของการ craft และการอัปเกรดอาวุธและชุดเกราะดูจะเดายากเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหน แต่ผมมองว่าน่าจะลักษณะเดียวกันกับมอนฮันนะนั่นคือการเอาชิ้นส่วนของมอนมา craft สังเกตจากอาวุธปืนใหญ่ในตัวอย่างล่าสุดเนี่ยน่าจะทำมาจากสัตว์สักตัวแน่ๆ นี่น่าจะเป็นฟีเจอร์หลักที่แตกต่างจากมอนฮันและทางผู้พัฒนาเองก็พยายามโชว์ไฮไลท์กันมากที่สุดแล้วครับกับคาราคุริ อุปกรณ์ซึ่งมีที่มาจากเทคโนโลยีโบราณที่เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมาช่วยในการสู้กับเคโมโนะ คาราคุรินั้นแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภท นั่นคือ basic ที่เน้นการสร้างที่รวดเร็วใช้ทรัพยากรไม่เยอะ เอาไว้ช่วยเสริม movement ของตัวละครหรือการโจมตี เช่นบล็อกสปริงเด้งตัว ใบพัดที่เอาไว้ล่อนตัวลง หรือว่าคบเพลิงที่เอาไว้เคลือบอาวุธให้ติดสถานะติดไฟ ชนิดที่ สอง คือฟิวชั่นคาราคุริเป็นการสร้าง basic ขึ้นมาหลายชิ้นและรวมเข้าด้วยกัน ส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันหรือว่าเอาไว้เคาน์เตอร์เคโมโนะ จากตัวอย่างเราจะเห็นโครงสร้างที่เป็นค้อนไว้ทุบ กำแพงที่เอาไว้ป้องกัน หรือว่าปืนยิงหน้าไม้ขนาดใหญ่ และสุดท้าย Dragon คาราคุริซึ่งใช้ทรัพยากรพิเศษที่เรียกว่า Celestial Thread ในการสร้าง เจ้าคาราคุริชนิดนี้ออกไปในแนว support เราในพื้นที่การล่า เช่น Wind Vortex ฐานพ่นลมที่ช่วยในการลอยตัว Roller ที่เป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์มีล้อใหญ่ๆครอบอยู่ช่วยในการเดินทาง อันนี้ทำให้ผมนึกถึงกันสึเลยนะครับ หรือว่า Hunting Tower ที่เป็นเหมือนเรดาร์คอยตรวจจับเคโมโนะหรือ artifact บางอย่างได้ด้วย เห็นอันนี้ชักไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าเทคโนโลยีโบราณประเภทไหน มนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนบนโลกใบนี้หรือเปล่า แล้วก็รวมถึงการสร้างบางอย่างที่เป็นเหมือนลักษณะของการตั้งแคมป์นะ เช่นแท่นตีดาบหรือว่าโต๊ะปรุงอาหารเป็นต้น เอาจริงๆมองไปให้อารมณ์ Fortnite เลยนะครับ และตัวผมที่ไม่ถูกโลกกับระบบนั้น แต่เห็นจากสื่อหลายๆเจ้าบอกไปในทางเดียวกันว่า ระบบทำได้ลื่นไหลไม่น่าหงุดหงิด เชื่อว่าถ้าปั้นออกมาดีๆเนี่ยจะเป็นจุดเด่นสำคัญมากๆของเกมนี้เลยครับ เจอมอนตัวใหญ่แบบนี้จะให้ออกไปล่าคนเดียวก็ยังไงอยู่ Wild Hearts นั้นสามารถให้เรา co-op กับเพื่อนได้รวมแล้ว สาม คนครับ เสียดายนะทำไมไม่เป็น สี่ ทางผู้พัฒนาบอกว่าเป็นเรื่องของความสมดุลครับ สี่ คนดูจะมากไป แต่ผมว่า สาม คนมันก็แอบน้อยไปนะ และจุดเด่นสำคัญที่เหนือกว่ามอนฮันชัดเจนคือการที่มันสามารถ cross-play กันได้ทุกแพลตฟอร์มที่วางจำหน่ายเลยครับ ทั้ง PlayStation ห้า Xbox Series หรือว่า พี ซี จอยกันได้หมด บน พี ซี เองไม่ว่าคุณจะซื้อเกมจากที่ไหนก็ร่วมกันได้ ทั้ง Steam Epic หรือว่า Origin สายคอนโซล happy กันแน่นอนครับ ทางผู้พัฒนายืนยันว่าจะสามารถเล่นได้ที่ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมทั้ง สอง แพลตฟอร์ม แต่ Xbox Series S อาจจะ drop ลงหน่อย ในส่วนของ พี ซี เราต้องเช็คตัวเองกันอีกเช่นเคยครับ กับสเปคที่แนะนำคือ Core ไอ เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือว่า Ryzen ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ มากับ แรม สิบหก จิก แล้วก็พ่วงด้วยการ์ดจอค่ายเขียวเป็น จี ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือว่าค่ายแดงเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ผมถือว่ารับได้นะครับ มองแล้วพอๆกับ Hogwarts Legacy แต่ขอตินิดนึงนะ เรื่องสเปคขั้นแนะนำของคุณเนี่ย คุณไม่ได้บอกว่ามันรันได้ที่ความละเอียดเท่าไหร่ กลัวว่าถ้าตัวเกมออกมาจริงๆ แล้วมันกินหนักกว่านี้เนี่ย คงจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆครับ และนี่ก็คือทั้ง เจ็ด ข้อน่าสนใจของ Wild Hearts เกมนี้เข้ามาแย่งนักล่าทั้งหลายจาก Monster Hunter แทบจะทุกหัวข้อจะเห็นได้ว่าผมเอาไปเปรียบเทียบกับ Mon Hun หมดเลยนะครับ และเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะทำแบบนั้น คือส่วนตัวผมมองว่า Mon Hun เนี่ยเขากลายเป็นมาตรฐานของเกมสไตล์นี้ไปแล้ว เหมือนอย่างที่ Dark Souls กลายเป็นสไตล์ Souls-like เพราะงั้นถ้าทำเกมสไตล์เดียวกันออกมาเนี่ยยังไงเราก็ต้องเอาไปเปรียบเทียบกันครับ Wild Hearts ผมเองมองว่าน่าสนใจแล้วก็มีศักยภาพอยู่นะ แต่ว่าข้อมูลและตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันยังดูน้อยไปมากๆ เกมจะวางจำหน่ายวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้แล้วครับ เชื่อว่าใกล้ๆน่าจะมีข้อมูลเพิ่มกันเข้ามาอีก แต่สำหรับตัวผมเนี่ยบอกได้คำเดียวว่ารอรีวิวก่อนครับ สำหรับการนำเสนอข้อมูลก็จบเพียงเท่านี้ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลลึกๆของตัวเกม แวะเวียนมาแชร์กันบ้างนะ หรือว่าถ้าผมผิดพลาดส่วนไหนเนี่ยยังไงก็ท้วงติงกันเข้ามาได้เลย วันนี้ช่อง First Play ขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ